7 งูพิษในไทยสุดอันตราย เจอในบ้านรีบโทรแจ้งจับทันที อันดับ 7 งูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง งูเขียวหางไหม้เป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืนตามพื้นดิน มักอาศัยอยู่ตามต้นไม้หรือใกล้แหล่งน้ำ พบบ่อยในสวนหรือใกล้บ้านคน ตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ โดยงูตัวผู้มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 70 เซนติเมตร ส่วนตัวเมียมีความยาวประมาณ 90 เซนติเมตร ลักษณะลำตัวค่อนข้างอ้วนใหญ่ หัวเป็นรูปสามเหลี่ยมหลิมทั้งสองส่วน ปกคลุมด้วยเกล็ดสีเขียวขนาดเล็ก ผิวเรียบ และช่วงลำตัวจะใหญ่กว่าคออย่างเห็นได้ชัด ริมฝีปากและคางมักมีสีเหลืองขาว หรือสีเขียวอ่อนกว่าสีลำตัวเล็กน้อย ปลายหางสีน้ำตาลแดง นอกจากนี้ตัวผู้มักมีเส้นสีขาวพาดเกล็ดลำตัวแถวนอกสุดตั้งแต่คอถึงหาง อันดับ 6 งูกะปะ งูกะปะเป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน ชอบขดตัวนิ่งตามซอกหิน ใต้กองใบไม้ในสวนยางพารา และพื้นที่ลุ่มในป่าชื้น ความยาวลำตัวประมาณ 50-80 เซนติเมตร บางตัวอาจจะยาวได้ถึง 100 เซนติเมตร ตัวเมียจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าตัวผู้ ลักษณะลำตัวเป็นสีน้ำตาลแดงหรือสีน้ำตาลเทา มีลายสามเหลี่ยมสีน้ำตาลเข้ม ขอบขาวเรียงเป็นแถวอยู่สองฝั่งลำตัว ซึ่งบริเวณปลายแหลมของสามเหลี่ยมจะชนกันอยู่ที่เส้นสีน้ำตาลตามแนวกระดูกสันหลังพอดี หัวออกสีน้ำตาลเข้ม มีเส้นสีน้ำตาลอ่อนหรือสีขาวพาดผ่านปลายจมูก ขอบตาบนไปจนถึงขากรรไกรบนปากแหลม ปลายจมูกงอนขึ้นเล็กน้อย อันดับ 5 งูแมวเซา งูแมวเซาเป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน มักอาศัยอยู่ตามโพรงดิน ซอกหิน พงหญ้า ทุ่งนา และที่แห้ง ไม่ค่อยชอบขึ้นต้นไม้สักเท่าไหร่ เมื่อโจมตีจะขดตัวเป็นวงแล้วทำเสียงขู่ก่อนฉก ทั้งนี้แม้ลำตัวจะดูเทอะทะ แต่จู่โจมค่อนข้างเร็ว ลำตัวมีความยาวประมาณ 90-150 เซนติเมตร เกล็ดเป็นสีน้ำตาลอ่อน มีลายเป็นรูปกลมสีน้ำตาลเข้ม ขอบสีดำขลิบขาวทั่วลำตัว หัวเป็นทรงสามเหลี่ยม มีลายสีน้ำตาลเข้มคล้ายหัวลูกศร อันดับ 4 งูทับสมิงคลา งูทับสมิงคลา เป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน มีความว่องไวและมีพิษรุนแรงกว่างูสามเหลี่ยม มักอาศัยตามพื้นดินใกล้แหล่งน้ำและมีความชื้นสูง ลำตัวมีความยาวประมาณ 100-150 เซนติเมตร ลักษณะค่อนข้างกลม ไม่มีสันที่หลังชัดเจน ลำตัวมีสีขาวสลับสีดำเป็นปล้องๆ โดยในส่วนของเกล็ดสีขาวอาจจะมีสีดำปะปนอยู่บ้าง บริเวณท้องเป็นสีขาว หัวเป็นสีดำปนเทา หางเรียวยาวเล็กแหลม อันดับ 3 งูสามเหลี่ยม งูสามเหลี่ยมเป็นงูที่ออกหากินตอนกลางคืน เชื่องช้าในตอนกลางวัน สามารถพบได้ทุกภาคในประเทศไทย แต่จะชอบอาศัยอยู่บริเวณที่ลุ่ม ทุ่งนา และป่าชายเลนเป็นหลัก ลำตัวมีความยาวประมาณ 100-180 เซนติเมตร บางตัวอาจจะยาวได้ถึง 200 เซนติเมตร ตัวเมียจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าตัวผู้ ลำตัวมีสีดำสลับเหลืองเป็นปล้องๆ โดยสีของส่วนท้องจะจางกว่าส่วนบน ปลายหางมน และมีกระดูกสันหลังยกตัวสูงนูน เห็นเป็นลักษณะสามเหลี่ยมชัดเจน อันดับ 2 งูจงอาง งูจงอางเป็นงูที่มักอาศัยอยู่ตามป่าทึบและใกล้แหล่งน้ำ สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศไทย มีลำตัวยาวประมาณ 200-540 เซนติเมตร โดยมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 400 เซนติเมตร ส่วนสีสันและลวดลายของงูจงอางขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่อาศัย เช่น งูจงอางภาคใต้จะตัวใหญ่กว่างูจงอางที่พบในภาคอื่นๆ มักมีสีน้ำตาลอมเขียวหรือสีเขียวอมเทา ลวดลายไม่ชัดเจน ส่วนงูจงอางของภาคเหนือ มักจะมีสีเข้มจนเกือบดำ ในขณะที่งูจงอางของภาคกลางและอีสาน มีลายขวางเป็นบั้งตลอดลำตัว เมื่อถูกรบกวน งูจงอางจะแผ่แม่เบี้ยได้เหมือนกับงูเห่า แต่แม่เบี้ยของงูจงอางจะแคบกว่าแม่เบี้ยของงูเห่า นอกจากนี้งูจงอางยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกล็ดท้ายทอยขนาดใหญ่หนึ่งคู่อยู่บนศีรษะค่อนไปทางด้านหลังของเกล็ดกระหม่อม อันดับ 1 งูเห่า งูเห่าเป็นงูที่ออกหากินตามพื้นดินตอนกลางคืน ชอบอาศัยอยู่ตามจอมปลวก ทุ่งนา หรือบริเวณที่มีความชื้นสูง ลักษณะลำตัวมีความยาวประมาณ 100-180 เซนติเมตร มีสีน้ำตาลอ่อนถึงเข้ม สีเหลืองนวล หรือสีดำ ส่วนหัวแผ่แม่เบี้ยได้ โดยการตั้งส่วนหัวและคอขึ้น มีลายรูปวงแหวนสีขาวดำ อยู่ตรงกลางด้านหลังของส่วนคอ เรียกว่าลายดอกจัน